ลุงป้อมโฉมใหม่อนุรักษ์นิยมทันสมัยลุ้นเป็นนายก เมเนเจอร์ออนไลน์ได้รายงานวิเคราะห์อนาคตบิ๊กป้อมถึงการเป็นว่าที่นายก รายงานระบุว่าแม้ว่าภาพการเมืองภายนอกยังดูเหมือนราบเรียบหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและได้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้บริหารบ้านเมืองมาร่วมครึ่งปีแล้วทุกอย่างเหมือนจะนิ่งแต่หากพิจารณากันให้ละเอียดจะเห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้อนเข้ามาจนน่าจับตามอง นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งยังมีสถานะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอยู่ในเวลานี้หากสังเกตจะเห็นว่ามีความคึกคักเป็นพิเศษล่าสุดนอกจากการประชุมพรรคเพื่อปรับปรุงแนวทางของพรรคใหม่ให้ทันสมัยเรียกว่าอนุรักษ์นิยมทันสมัยแล้วยังเปลี่ยนลุคการแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันจี๊ดจ๊าดร้อนแรงเตะตาเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าอย่างสู้และอย่างมีลุ้นอะไรประมาณนั้น มีรายงานเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานการประชุมพรรคประจำสัปดาห์โดยที่ประชุมเดินหน้าให้กรรมการยุทธศาสตร์พร้อมจัดทำนโยบายรายภาคสู่การขับเคลื่อนมิติทางการเมืองอย่างเป็นรูปธรรมในการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนเพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบายของแต่ละพื้นที่ให้สอดรับกับความต้องการของพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นซึ่งเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสที่ต้องทำงานเชิงข้อมูลร่วมกันกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมสัญจรแต่ละภาคที่จะเปิดเวทีให้ประชาชนสะท้อนความต้องการและปัญหาต่างๆนำไปสู่การผลักดันในอนาคตในทุกพื้นที่ให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นเพื่อการกินดีอยู่ดีให้แก่ประชาชน ขณะเดียวกันในการจัดเวทีสัญจรจังหวัดหนองคายที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สาม มีนาคมนี้จะเป็นการเปิดเวทีให้หอการค้าอาจารย์ผู้นำชุมชนและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอข้อมูลต่างๆโดยมีเป้าหมายสำคัญที่เข้าไปช่วยผลักดันนโยบายออกมาเป็นรูปธรรมทั้งโครงการเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการน้ำจัดการเรื่องที่ดินทำกินและจะเข้าไปยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนซึ่งการทำงานจำเป็นต้องร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งซึ่งการสัญจรเป็นอีกเวทีหนึ่งจะรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ที่จะเดินทางไปยังภาคต่างๆโดยครั้งนี้หลังจากภาคอีสานอาจจะกำหนดลงภาคใต้ภาคกลางและภาคเหนือต่อไป พลเอกประวิตรได้ย้ำในการประชุมครั้งนี้ถึงแนวทางของพรรคว่าจะมีรูปแบบเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัยที่จะมีการผสานการทำงานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมดุลเดินไปด้วยกันและสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนว่าพรรคมีความเข้มแข็ง ก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรได้ย้ำถึงจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐต่อการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมว่าพรรคกำลังประชุมกันว่าจะมีความเห็นอย่างไรตอนนี้ขอปรับภาพลักษณ์ของพรรคก่อนให้เป็นอนุรักษ์นิยมที่ทันสมัย ผู้สื่อข่าวก็เลยขอให้ขยายคำว่าอนุรักษ์นิยมทันสมัยนั้นหมายความว่าอย่างไรพลเอกประวิตรย้อนถามว่าสื่อไม่รู้หรือว่าทันสมัยอย่างไรและผมทันสมัยหรือเปล่า เมื่อถามว่าหากมีการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมให้รวมถึงคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยพปชรจะเอาด้วยไหมพลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่เอาทั้งนั้นไม่เอานิรโทษกรรมเมื่อถามย้ำว่าไม่เอาด้วยกับนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าขอให้ดูในการยกมือโหวตส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็คือความคิดของผมคนเดียวไม่ใช่ความคิดของพรรคต้องประชุมหารือกันก่อน ความเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเที่ยวนี้ต้องบอกว่าน่าจับตาไม่น้อยเพราะเหมือนกับว่าเขากำลังเอาจริงไม่ใช่มาเล่นๆแน่นอนหลังจากก่อนหน้านี้เคยเงียบหายไปพักหนึ่งในช่วงหลังการเลือกตั้งและช่วงโหวตนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกถึงขั้นคาดการณ์กันว่าอาจจะลาออกจากสสและวางมือกันไปเลยแต่ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเขากลับมีบทบาทอีกครั้งมีการเข้าประชุมพรรคต่อเนื่องมีการจัดกิจกรรมพรรคสัญจรที่คราวก่อนเริ่มที่เพชรบูรณ์หนึ่งในจังหวัดฐานเสียงของพรรคและคราวนี้น่าจะเห็นว่ามีบรรดาแกนนำพรรคยังอยู่กันครบ อย่างไรก็ดีการเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรทำให้ต้องประเมินกันอีกรอบว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะลักษณะที่เห็นมันเหมือนกับเป็นอาการของคนมีความหวังซึ่งแน่นอนว่าคนระดับลุงป้อมต้องหวังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วซึ่งก็สอดคล้องกับคำพูดของบางคนที่เป็นนักวิเคราะห์ทางการเมืองที่เคยพูดไว้ว่าลุงอยากเป็นนายกส่วนจะใช่ลุงป้อมหรือเปล่ามันก็น่าคิดเมื่อได้เห็นท่าทีและความเคลื่อนไหวดูแล้วคึกคักกระฉับกระเฉงแบบนี้ ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งหากหันมามองฝั่งพรรคเพื่อไทยสถานะนายกของเศรษฐาเวลานี้ดำรงตำแหน่งมากว่าหกเดือนหรือครึ่งปีแล้วก็ยังถูกมองว่าไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันที่เห็นมักจะเป็นลักษณะงานฉาบฉวยส่วนนโยบายหลักล้วนไม่คืบหน้าไม่ว่าจะเป็นแจกเงินดิจิทัลที่แม้จะทำขึงขังไม่ถอยแต่ก็ยังไม่คืบหน้าอยู่ดีการขึ้นค่าแรงเงินเดือนปริญญาตรีก็ยังไม่เป็นรูปธรรมทำให้มีการวิเคราะห์กันอีกว่าอาจมีการเปลี่ยนตัวในช่วงเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมนี้เพื่อให้ตัวจริงอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลูกสาวสายตรงทักษิณชินวัตรเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนแต่การขึ้นมาของอุ๊งอิ๊งนี่แหละที่อาจเป็นช่วงสอดแทรกเข้ามาของลุงป้อมหากพูดที่บอกกันว่าดิวลับก่อนหน้านี้ล้มเหลวและยังไม่ถึงเวลาให้อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเสี่ยงซึ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองเพียงแต่ว่าเวลานี้ยังเห็นภาพไม่ชัดเจนเท่านั้นเองแต่หากพิจารณาความเคลื่อนไหวของประวิตรวงษ์สุวรรณก็ถือว่าคึกคักไม่ธรรมดาเหมือนทุ่มเทกันสุดตัวเลยทีเดียว ทั้งเมื่อพิจารณาจาก connection ของเขาเรียกว่ายังมี power ที่สำคัญเมื่อมองเข้าไปในพลังประชารัฐสังเกตหรือไม่ล่ะว่าบรรดาบ้านใหญ่บ้านเล็กระดับตัวตึงยังอยู่กันครบมันเหมือนได้เห็นสัญญาณบางอย่างที่รออยู่ข้างหน้าแบบมีลุ้นอยู่เหมือนกันระดับเขี้ยวแบบนี้หากมองไม่เห็นอะไรก็คงทยอยออกกันไปแล้วดังนั้นแม้ว่าที่ผ่านมาลุงป้อมจะเคยประกาศว่าจะไม่ไปไหนอยู่กับพลังประชารัฐไปจนตายแต่เมื่อเห็นอาการล่าสุดที่มาพร้อมลุคใหม่สีสันจัดจ้านทันสมัยประกาศให้พรรคพลังประชารัฐเป็นอนุรักษ์นิยมทันสมัยพร้อมย้ำไม่ให้แตะต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและการนิรโทษกรรมมันก็เหมือนกับว่าต้องการจะถือธงนำชิงมวลชนฝ่ายอนุรักษ์งานนี้ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องลุ้นเต็มที่เอาไว้ก่อน เพิ่มเติมจากข่าวเข้าไป จับตาดูให้ดีในการประชุมสัญจรไปไหนมาไหนของบิ๊กป้อมตามนโยบายของพรรคในรอบนี้จะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตามตัวใกล้ชิดเหมือนช่วงก่อนเลือกตั้งหรือไม่ เพราะแว่วว่าอาจจะแตกคอกันแล้ว และเผลอๆอาจจะหาจังหวะชิงนำสสไปสยบยอมต่อชั้น สิบสี่ อยู่ก็เป็นได้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์